สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาถึงบทที่ 17 นะเมื่อเรานำเงินไปซื้อสลาก เราได้รับดอกเบี้ย นะหรือเราถูกรางวัล การซื้อสลากต่างๆเนี่ย นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายพื้นที่เข้าใจผิดนะฮะ เราจะไปเพิ่มที่บัญชีสลากอันนี้ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับ เราก็จะต้องเข้าที่โปรแกรมก่อน วันนี้ถ้าเกิดว่าเราถูกรางวัลสลากหรือเราได้ดอกเบี้ยสลากเนี่ยนะเราจะเข้าที่บัญชีหลัก นะแล้วก็เข้าที่รับเงินจ่ายเงิน ผมยังขออนุญาตเป็นวันนี้นะฮะรับเงิน กรุณาเลือก นะมันจะมีคำว่ารางวัลสลากอยู่เห็นไหมฮะ รางวัลสลากเราก็สามารถคลิกปุ๊บนะสมมุติเราได้รางวัลสลากมา1,200นะเราสามารถใส่ได้เลยนะแล้วก็บันทึกและปิดไป นะฮะนะรางวัลดอกเบี้ยสลากนะข้อระวังตรงนี้นะฮะอย่า ได้ นำไปเพิ่มที่บัญชีสลากนะเพราะบัญชีสลากเนี่ยวันนี้ถ้าเราซื้อเงินเรานำเงินสดไปซื้อ1 ล้านบาทเราจะได้ใบสลากมา1ใบ นะเป็นใบสลากที่เป็นการยืนยันใบสลาก1 ล้านบาทเราจะไม่เพิ่มนะฮะแต่ถ้าเราได้เขาเรียกเงินรางวัลหรือดอกเบี้ยอะไรก็ตามแต่เราต้องมาเพิ่มที่บัญชีธนาคารนะฮะถ้าเป็นสลากออมสินเราก็ต้องมีบัญชีธนาคารออมสินขึ้นมาอีกหนึ่งบัญชี นะคลิปนี้ให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของ การถูกรางวัลสลาก หรือเราได้รับดอกเบี้ยสลาก คลิปนี้น่าจะ ประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ